จะถูบ้าน จะ คนจะมีอาการขี้เกียจแต่หนูไม่ขี้เกียจเดี๋ยวหนูดูหนูให้ดี เดี๋ยวมาแป๊บ นี่เราจะมีนะนี่ Oh, fuck you bitch! นี่ นี่คือนิสัยของหนูที่ถูบ้านแบบไม่เครียดจริงๆง่ายๆทำงานอยู่ แล้วก็ไม่มีอะไรทำไง ก็เลยทำงานบ้าน งานอดิเรก วันๆก็นั่งเล่นโน้ตบุ๊กอะ ไม่มีอะไรมากอะ เบื่อ เอาเถอะคลิปนี้ ก็ตามใจเถอะ ดูไม่ดูดูก็ตามใจเถอะ จะบอกไว้เลย ทำเป็นเข้ม ทำเป็นเข้มเนาะเนาะ เนาะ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  ทำเป็นเข้มเนาะ ทำเป็นเข้ม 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 แค่นี้เลย นี่คือ การทำงานบ้านแบบ สบายสบาย ทำงานบ้านแบบสนุกอ่ะโอเค จบเพียงแค่นี้นะคะ ทำเป็น